ไล่ไล่ไล่
One, two, three. One, two, three.
ให้การบรรยายพิเศษในวันนี้ ของ
ไม่ได้มีปัญหาหรอกครับ ที่เสริม ต้องเอาตัวแข็งแรงหน่อยนะครับ ครับครับ ท่านไทยยังครับ ครับ
เอาไปเลยไปคิดเลยครับ
เชียร์ทุกวันเมื่อไหร่จะเกษียณนะ ทำทุกอย่างเลยครับ
ที่ท่านนะครับมาเยี่ยมโรงเรียนของเราก็มีเด็กนักเรียนรอต้อนรับทั้งโรงเรียนเลยครับวันนี้
มองไปมีแต่คนตัวสูงเลย
เป็นประธานนักเรียนให้พบเด็ก อนุบาล
ถึง
ดีนั่นเลยครับ
ครับ ตั้งใจมอง
ครับถอยหลังเรื่อยๆครับถอยหลังเรื่อยๆครับ
มาแล้ว สวัสดีครับ
ขยับไปเรื่อยครับขยับไปเรื่อยครับขยับไปเรื่อย อ้าวให้ท่านเดินผ่านเลยนะครับขยับนะครับขยับมาเรื่อยๆครับ ขยับเรื่อยๆขยับเรื่อยๆ ปลายทางรออยู่นะครับ
บอกคุณลุงสู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ ชอบเหรอลูก คนนี้ยังพูดไม่ได้ค่ะท่าน พูดไม่ได้ค่ะ เอาโทรศัพท์ให้คุณลุงเร็วเอาพี่น้องเอาโทรศัพท์ให้คุณลุง
เปิดทางครับ เปิดทางท่านจะได้เดินต่อนะครับ
ยศ ยกอก กระผมนักศึกษาวิหารนักวัด
ลุงมารับแม่ทัพกุ้งหนูเอาเก็บกุ้งมาฝากค่ะ ขออนุญาตกับแม่ทัพจะรูปดู วันนี้จะก่อนแม่ทัพจ้า พี่อย่าเพิ่งให้ลูกไทยกับแม่ทัพก่อน คนไทยให้ใจทั้งประเทศค่ะ แม่ทัพขาวันนี้เป็นบุญของหนูค่ะได้เจอตัวจริงได้กอดด้วย โอ้ยรักแม่ทัพ ขอดูสักคนนะคะ หันหน้าหันหน้าหันหน้ามาหันหน้า ทำไมคนไทยให้ใจทั้งประเทศคะท่าน น่ารักแท้
พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสมาคม คุณลบ
รวมถึ คณะผู้ติดตามที่ทรงเกียรติทุกท่าน นายกสายัณห์ โกลาตี นายกสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญนครราชสีมา และคณะกรรมการบริหารสมาคม นายกลพานธีรบุตร นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา พร้อมกับคณะกรรมการบริหารสมาคมแห่งประเทศไทย จัดการศึกษาให้กับเกียรติมาโรงเรียนของพวกเรา และแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ตรงในวันนี้ สุดท้าย ท่านนักบุญหลุยส์มารีกิยองเดอมงฟอร์ตผู้สถาปนาบราเดอร์คณะเซนต์คาเบรียล
ครับสวัสดีครับผมสายัณห์ โกลาตี นายกสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญนครราชสีมานะครับ ขออนุญาตกราบเรียนท่าน พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อารีรัตน์รักษาศิลป์ ท่านพันเอกพงกิจรุจิโยธิน รองผบ.มทบ 21นะครับ และท่านที่ปรึกษาคุณชัยวัฒน์ คุณสมรักษ์คุณพงเทพ ท่านภรดาคันชิตศรีสาวันผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญ ภรดาธีรชัยเจริญสำราญนะครับรองผู้อำนวยการ พี่ลบพานธีรบุตรนายกสมาคมผู้ปกครองและครูพร้อมคณะกรรมการนะครับ คณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าทุกท่าน คณะคุณครูผู้บริหารนักเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่อยู่ในหอประชุมแห่งนี้นะครับ กับผมนายสายัณนายกสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญนครราชสีมาในนามประธานคณะกรรมการดำเนินงานมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและขอกราบขอบพระคุณที่ท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2เนี่ย ได้ให้เกียรติเป็นวิทยากรในการบรรยายปาฐกถาพิเศษ ส่งความรักและเทิดทูนต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้นะครับ เพื่อปลูกฝังความรักชาติสร้างสำนึกในหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดี และส่งเสริมอุดมการณ์ที่ถูกต้องให้กับ คณะคุณครูบุคลากรและเด็กนักเรียนของโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาในทุกระดับ 2 เพื่อเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์จริง จากแนวหน้าสร้างความเข้าใจในกิจกรรมของทหาร ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ในวันนี้จึงนับเป็นโอกาสอันสำคัญและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่สมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญนครราชสีมา โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญได้รับเกียรติจากท่านพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ซึ่งได้กรุณาสละเวลาอันมีค่าให้ความรู้และบรรยายปาฐกถาพิเศษ ให้แก่นักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา อันนี้เป็นการกล่าวอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตเสริมว่า ท่านแม่ทัพบุญสินกับผมเนี่ยเรารู้จักกันมาประมาณ 20 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่สมัยท่านเป็นพันโทพันเอก ท่านก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของร้านกับผมนะครับ ในสมัยที่ท่านมาตัดเสื้อผ้ากับผมเนี่ย ผมชอบอย่างหนึ่งคือท่านไม่พูดเลยครับ บางทีผมเพิ่มราคาไปท่านก็เฉยๆนะ แล้วผมจำเป็นต้องคิดท่านครึ่งราคา เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนที่พอมองออกว่าในอนาคตเนี่ย ท่านผู้นี้จะต้องได้รับบทบาทสำคัญ ในอนาคต ท่านรู้หรือไม่ครับว่าผมคิดท่านครึ่งราคามาโดยตลอดนะครับ <laughs> ก็อย่างไรก็ตามนะครับ เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยก็ มาสะท้อนถึงปัจจุบันนี้ ในวลีที่ว่า put the right man to the right job ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มันเหมาะจริงๆครับ วันนี้ถ้าไม่ได้ท่านแม่ทัพมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เราไม่รู้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันจะเลวร้ายลงไปกว่านี้หรือไม่ ดีว่าท่านได้มารับผิดชอบในช่วงนี้ และทำให้สถานการณ์เนี่ยสงบโดยที่เราได้รับดินแดนคืนมาหลายสิบจุด ขอชมเชยท่านนะครับ ผมนี่มองคนไม่พลาดจริงๆนะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะครับ ก็ผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้บรรยายปาฐกถาพิเศษ เรียนเชิญครับ
ขอขอบคุณคุณสายัณห์ โกลาตีค่ะ ลำดับ
ท่าน นายกสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนอัสสัมชัญ นครราชสีมา ท่านนายกสมาคมผู้ปกครอง โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพ ทั้งศิษย์เก่าผู้อาวุโส ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับน้องๆอัสสัมชัญวิทยาอัสสัมชัญนครราชสีมาสวัสดีครับ อัสสัมชัญนครราชสีมาลุงแม่ทัพ ผ่านไปผ่านมาบ่อยชื่นชม เป็นโรงเรียนที่พวกเธอมีระเบียบวินัย คุณครู อาจารย์ มีความมุ่งหวัง ที่จะสอนน้องๆทุกคน เป็นคนดี มีคำหนึ่งที่ท่านผู้อำนวยการได้พูด แล้วถูกใจลุงแม่ทัพมากก็คือ เป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมและจริยธรรมนี้ จะทำให้น้องๆทุกคนพวกเธอทุกคน เป็นคนดีของประเทศชาติ เป็นคนดีของพ่อแม่ เป็นคนดีของผู้ปกครอง เป็นคนดีของครูบาอาจารย์ และเพื่อนๆ เพราะพวกเธอ รู้ว่าอะไร ควรไม่ควร และรู้ว่าสิ่งไหนดีไม่ดี การเป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริต ย่อมได้รับเกียรติทุกสถาน คำพูดนี้เป็นคำพูดของอดีตพระมหากษัตริย์ไทย ถ้าพวกเธอ มีความซื่อสัตย์สุจริต ต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวพวกเรานี่ เธอจะเป็นคนที่น่าเกรงขามโดยไม่รู้ตัว โดยไม่รู้ตัว และน้องๆทั้งหลายจะมีเพื่อน รัก จะมีผู้บังคับบัญชาเอ็นดู ลูกน้อง ทุ่มเทให้ทั้งกาย ลุงแม่ทัพเดินเข้ามาในโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาวันนี้ ทุกท่าน ทั้งศิษย์เก่าผู้อาวุโส ทั้งหมดถวายความเคารพ ที่กำลังจะเกษียณเดินเข้ามา แล้วใส่ เครื่องแบบชุดนี้ มันเป็นสีที่ อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจของลุงมาตั้งแต่เกิด คิดเสมอว่า เมื่อถึงเวลากูจะต้องรักษา ธงชาตินี้ไว้ด้วยชีวิต ไม่รู้เพราะอะไร และสีมันจะต้องเข้มขึ้นทุกวันเมื่อมีโอกาส แล้วมาวันนี้ได้ทำแล้ว มันเข้มขึ้นจริงๆมีแต่เลือดลูกน้อง ลุงแม่ทัพไปเยี่ยมลูกน้องทั้งชั้นโรงพยาบาล คือพี่ๆน้องๆทหารที่บาดเจ็บ ไม่เหนื่อยเลย ที่ต้องเดินเป็นชั่วโมงเพื่อ เอาซองเงินไปเยี่ยมลูกน้องแล้ว พูดคุยกับเขา ทุกคน เพราะ เขาเหนื่อยกว่าเรามากเหนื่อยกว่าแม่ทัพมากเพราะเขาได้วิ่งหาข้าศึก เขายิงสู้ข้าศึก เช่นกัน พระมหากษัตริย์ไทย ตั้งแต่ในอดีตที่พวกเราได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์มา ได้หาแผ่นดินมาให้พวกเรา ได้อยู่ได้อาศัยเชื้อชาติศาสนาใดที่มาอยู่ในแผ่นดินไทยนี้ต้องได้รับความคุ้มครองและมีความสุขเพราะ แผ่นดินนี้ พระมหากษัตริย์ไทยในอดีตไปวิ่งหามาด้วยเลือดด้วยเนื้อบางท่านเสียชีวิตในสนามรบ บางท่านบาดเจ็บสาหัสขึ้นมาเขาถามคำเดียวว่า พี่ครับเราที่หมายได้ไหม
ครับครับ1 2 3ครับครับ1 2 3ครับ
เอาละมั้งครับ
โอเค ขอบคุณ เพลงอินเดียสักเพลง สู้ๆครับ สู้ๆครับ
กรรมในการกราบเรียนเชิญท่านแม่ทัพพลโทบุญสิน พาดกลาง ให้การบรรยายแก่เด็กนักเรียนศิษย์เก่าอัสสัมชัญนั้น ถือเป็นภาระที่ศิษย์พี่อย่างพวกเราเนี่ยได้ทำเพื่อศิษย์น้องในวันนี้ ในการที่จะปลูกฝังความรักชาติ รักศาสนารักสถาบัน และสำนึกถึงความปลอดภัยและพื้นที่บริเวณชายแดน กิจกรรมท่านแม่ทัพได้กล่าวให้การบรรยายเสร็จแล้วเนี่ย ผมหวังว่าเด็กอัสสัมชัญของพวกเราและทั่วไปที่ได้เห็นสื่อนี้จะได้มีการสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณและหวงแหนแผ่นดินซึ่งกำลังมีปัญหาถึงแม้สถานการณ์จะคลี่คลายลงบ้างก็ตาม แต่ต้องเฝ้าระวังตลอด
อยาก ให้กำลังใจอะไรท่านแม่ทัพบ้างครับ
ก็ท่านเป็นคนดีนะครับแล้วก็ การที่เราได้กราบเรียนเชิญท่านมาเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจเราส่งเสริมคนดี ให้ท่านได้ขยายแนวความคิดของท่านเนี่ยประมาณ
ตอนนี้ท่านจะเกษียณอายุแล้วท่านอยากให้ มาช่วยบริหารช่วยดูแลประเทศยังไงบ้างครับ
ผมมีแนวโน้มว่าท่านคงจะได้ทำงานต่อครับ แต่ถึงแม้เราจะไม่ทราบว่าในตำแหน่งใดณที่ใดแต่ว่ากิจการหรือว่าสิ่งที่ท่านดำเนินการอยู่เวลาเนี่ยค่อนข้างชัดเจน และทำให้ประชาชนทั่วประเทศมีความรู้สึกอุ่นใจ ที่เห็นท่านเนี่ยได้รับภาระรับผิดชอบตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ